ตกใจเนี่ย
แบบนั้นน่ะซ้ำร้อยจะหันเนี่ยจะบ้านม่วงนะ ตกใจนะ
ตกใจ
กำ
คนอยู่ก็ได้วะเนี่ย
ดันมันแก้เลยแน่เลยแน่ออกมาได้แน่ ดันออกไปเลย
ประมาณสัก5 นาทีนะครับคันนี้
โอ้คนละส่วนเลยครับ ระวังแขนระวังแขน
แฟนเปิดเนาะ แฟนมาเก็บของ
แฟนมาด้วยก่อน
แฟนเปิดเก็บของดิ
วันนี้แฟนเป็นนะ
กันแดกได้หูวะ
ว่าเดี๋ยวเรายกขึ้นกำครับเดี๋ยวเขามาทีเดียวเอา
ได้กันแดกมีหูวะ
กันแรกผมนี้เลยครับ ไปเบียนมาไปเบียนมา ไปเบียนอยู่
คนเจ็บทำงานที่ไหนครับ
อ๋ออยู่เทศบาลตำบลกลางเวียงค่ะวิชาการจัดเก็บค่ะ
ปลอดภัยดีเนาะแฟนเพิ่นก็มาดูแลแล้วฮะไปที่โรงพยาบาลละ
แฟนไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วค่ะ
ครับ ลักษณะเกิดเหตุแล้วเป็นยังไงครับ
น่าจะมือน้ำมันครับ
เออน้ำมันเลย
น้ำมันนะครับ
แล้วมาป้าสภาพอยู่เลยครับ
อาจจะลง ติดภายในรถผู้หญิงหนึ่งรายนะครับรู้สึกตัวดีครับเจ็บที่แขนนะครับ กู้ภัยกับเวียงได้ทำเขียงตะทางนะครับนำเขียงตะทางรถนะครับ นำผู้บาดเจ็บนำส่งโรงพยาบาลครับ
ลักษณะเกิดเหตุเป็นยังไง
เป็นรถปิกอัพลงก่อนนะครับรถปิกอัพลงก่อนแล้วกับนี่ครับต่อมาก็เป็นรถเก๋งนะครับ ครับรวมตรวจสอบกับกู้ชีพน้ำปัวนะครับ
สาเหตุมาจากไหนครับ
สาเหตุน่าจะเกิดจากน้ำมันนะครับน้ำมันน่าจะรั่วบริเวณหาถนนนะครับทำให้รถเสียหลักนะครับลงข้างทางครับ
อยากจะฝากเตือนอะไรอย่างผู้ใช้รถถนนในครั้งนี้ครับ
ฝากเตือน อันตรายนะครับเพราะว่าเป็นทางโค้งนะครับเนาะเส้นถนนสายน่านสานะครับเป็นทางโค้งนะครับ ครับวันนี้คือครับเร็วนะครับ
คนเจ็บนี่เป็นแม่หญิงทำงานอยู่ที่ไหนฮะ
เป็นมายิงทำงานอยู่เทศบาลสังเวียงนะครับ